ขบบนี้เป็นครั้งที่40ตรงกับวันที่19ธันวาคม2 5ง8รข้าพเจ้านายมิมุตสกการสิทพิลาขอเปล่งมาจากสาธยายพุทธ,ธมตลถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจารย์ยยบูชาแด่อ,องค์พระคำปฏิเทาจา้าองค์ลุงองค์ลุงผูสําเร็จลุนลุงปูบันเดลลุงปูศิลาตลอดทั้งผู้บาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินรามณีขอเทสุเจา้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของพระเจ้านี้ ขออนุภาพแห่งคุณพร,ระร,ะร,ะร,ะระตัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพธิดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของพระเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสธาธย,ยายมูลต่อไป <_ S 1> บทสวดชนนเทวดาสมัญตาจากบ้าเลสุอัตตะคัตเทวตาสัตมังมุนีและสัทธะสะุนันสูส,ะสะาขาโมกขังสาเคกามีเจรุเปคิริสิขาลรัตเตจันติลิเควิมาเนทีเบรเทจจากาเมจารุวันนาคเฮเน เขหามวุภูมเฮเขเทภูมิมัจยันจุเทวาเจริญาลวิสเมยะกขากันรปนาคาติทันตาสันติเกยังมุนีวะลาวะจันังสรัทธาวเมสุนันตุธรรมะสวัสดกาโลอายมะทานตาธรรมะสวัสดกาโลอายมะทานตาธรรมะสวัสดกาโลอายมะทานตาบุสวดธรรมการสิทธิคาถาหน้าโมตัสสาภะคข้าวตัวระตัวสัมมาสัมพุทธัสสะหน้าโมตัสสาภะคข้าวตัวระตัวสัมมาสัมพุทธัสสะหน้าโมตัสสาภะคข้าวตัวระตัวสัมมาสัมพุทธัสสะบุสวดสัจจะกิริยาคาถา นาติเมสานนังอัญญะทพุทโธเมสานนังวัลังเอเตนะสัจจวัชเทนะโสติเมหุตุสัพพธานาติเมสานนังอัญญงธรรมโมเมสานนังวัลังเอเตนะสัจจวัชเทนะโสติเมหุตุสัพพธานาติเมสานนังอัญญงสังโฆเมสานนังวัลังเอเตนะสัจจวัชเทนะโสติเมหุตุสัพพธาบทจวดมหากรุณโกนาถุติอธิการคาถามหากรุณโกนาถุอัธยา สัพพะปนิลังปุเรตวาปารมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจจะวัชเชนะโมโหตุสัพพุปถวาวะมหากรุณิโกนาโถหิตายะสัพพะปนิลังปุเรตวาปารมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจจะวัชเชนะโมโหตุสัพพุปถวามหากรุณีโกนาโถสุขายะสัพพะปนิลังปุเรตวาปารมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจจะวัชเชนะโมโหตุสัพพุปถวา บทสดมหาสมัยสุดเอวเมสุตังเอกังสมัยยังปะกาวาสักเคสุวิหารติกัเพลวัตถุสมิงมหาวันเนมหาใาพี่กูสังเขนะสัตถิงปัญจมัจเจหีพิ่กูสัเจหีสัพเพหีวะาอรหันติหีทัศหีเจโรกะตาตุหีเทวตาเยปุเยนนาสนนิปจิตจังหัวจีปะาบันตังทัชชนายกพิ่กูสังคันจะอัฐาโคจะทุนังสุทาวสักสกายิกานังเทวานังเอตแทั้งหัวีอายังโข พระคำวะาสักสุวิหารติกับิรวัตุสซมิงมหาวันีมหาตายพิภุสังคีนัสัจจิมปัญจามเสหิพิภุสัตเทหิสัพเพหิวะอัจฉริหิท่าสิหิเจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะเสนิปรติทางหุ่นติพระคำวันดังทัานสนียะพิภุสังคันตะ เทนุนัปมยันปิเยนะปะควาเตนุปัสสังกเมยามะอุปสังกมิตตวาปะคะปตูสันติเกปาเจตกขลาปะเสยามติอัตโคปตาเทวตาเสยยตาปินามะพละาปุริโสสมันจิตังวาพาหังภาษารลยยะภสาริตังวาพาหังสามินเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุ อัตตาเหิตาปะขบตะตัวปุระตัวปะตูระหังสุอัตถโกตาเทวตาพระขบตังอภิวาเทวาเอกมันตังอัทังสุปเอกมันตังทิตาโหเอกาเทวตาพะขบตะตัวสันติเกอิมังฆาตังอภัสสิมหาสมโยปวันสินิงเทวะกายาสมาคตาอาคตัมหิติยีมังธรรมะสมายังทักิตาเยวะอัปปาริสสะสังคันติอัตถคูปุราเทวตาพะขบตะตัวสันติเกยีมังฆาตังอภัสสิต่แต่พิฆเวสมัาังสุจิตังอัตโนอุจุคมะกังสุสารุติวะเนตานิฆเอตวาอินทิยานิละขันติปันทิตตาิ อ,อาตาภูอปาราเทวตาพระขบวตุสันติเกอีมังฆาตังอภาสิเจตวบายขีรังเจตสายปริคังอินทะขีรังอุหจัมหามเชเตจารันตุสุวัตจารันติสุธามิมาราเจภูมัตาสุทันตาสุสุนะคติอาตาภูอปาราเทวตาพระขบวตุสันติเกอีมังฆาสังอภาสิเยเกติพุทธังจันลังคาตาเสนาเตคมิสันติอภิญาปูมิงปะหายะมนุสังเทหังเทวะกายังปริภูเรสันติติอาตาภูพะขาวพีขุมันเตสีเยภูเยนะพิขเวทัสสุโลกะทาสุสุเทวตา

เอเสดสัมมิภิกเวเตว่ากายันางนามานิตังสุนันตาสัตว์ทุกกรมานัสิกรุธธรรภาษเสดสัมิติเอมาหันตุสิโคเวเตภิกขุพะกวาตูปจัตสูสูมะกภาวะเอจัตเวจะสิรุกัมมนุกัสสัมมิอัถฐภูมาทัสสิตาเยสิตาคิริหะพลังหินตาสะมาหิตาปุทุสิหะวะสัลินาลูมหังสาพิสัมพุโนอุทาธรรมนัสสุทาวิปัสสนามาณวิราพินโยปัญจสเติจตาว่าเมเนกะเปรตเทเว ตะทูอมิดิชนสัสสะเบเกศัสนีรถเทเทวกายะอภิกันตาเตวิสัญญาภิกขะวเตจะอาศะปะมะขุลูสุตวะพุทธศาสนาสามลังเตสัมสามปะโตหูลังหูยานุเตสัมปะตุลังหูยานังอมนุสสรณะทศนังสะเบเกศัตต์มัทธคุงสหัสังอาสาติลิงสะตังเอเคสหัสานังอมนุสสาณะมัทธสุมสะเบเกนตามัทธคุงทิสาสปาภุฌาหาหตันจะสสพังอภิญญาญาต บาวาคิดแตวันนจากคูมาตัตุอมันจะยิสงัทธาสาวกเกศเสนนาเจเทวกายาอภิกขตาเตวิสัญาถาพิโกเยวหังกิตายิ่เซมิขิระหิอนุปุพสุสัตตสหภาาวิยาขากุมากัปิรัตวาอิติมันโตชุติมันโตวันนัวันโตยิ่สศาสนาโมธนามะอภิกรรมูพิคุณังเสมาจิงมาังฉัสาหัสสาเหม่ว่าใจยะขานัตวานิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนัวันโตยิ่สศาสนาโมธนามะอภิกรรมูพิคุณังเสมาจิงมาัง ัตวาคียราศิสัจสหัสายะขานันตวานิโนอิติมันโตชุติมันโตวานะมันโตเยสัสิโนมูธนามะอภิกรรมมูพิโกนังสิมาติงวานังอิเจตเจสุราสีสหัสายะขานันตวานิโนอิติมันโตชุติมันโตวานะมันโตเยสัสิโนมูธนามะอภิกรรมมูพิโกนังสิมาติงวานังเวทใจมินตาปัญจสัตยาขานันตวานิโนอิติมันโตชุติมันโตวานะมันโตเยสัสิโนมูธนามะอภิกรรมมูพิโกนังสิมาติงวานัง กุมพีโรฬชะคะหิโกวิปุเรสาลิเวเสนังปิญญังสัตตสาหัสสังยะคะลังปุริปัสสติกุมพีโรฬชะคะหิโกวิปุสุปะคะเสเมติงวันังปุริมาณจักิสังราชาทัตตะระตุปัสสติคันธะปะลังอธิปติมหาราชะเสสิสุปุตตปิตะสหะปภาบุอินทนามะมหาปะราอิถิเมนโตชิติเมนโตวันนะเมนโตยัสสะสินโวโมทนะนามะอธิกะมงคุณังเสเมติงวันังตะคิรันจักิสังราชาวิโรหะตะปัสสติปุคันธะนังอธิปติมหาราชะยัสสะสิสุปุตตปิตะสหะภาบุอินทนามะมหาปะรา อิท ah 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 ิมตัวชุติมตัววันหามันตัวเยสสิโนมท่านามาอภิกรรมงพี่กุนังเซมติงมันังปัิมันจะที่ังราชาวิรูปปโคปัสสตินาคานังอธิปฏิมหาราชายสสีสุวปุตตะปิตาสะพระหาวุอินทนามามาหาปาราอิทิมตัวชุติมนโตวันหามันตัวเยสสโนมท่านาอภิกรรมงพี่กุนังเซมติงมันังอุตระนจะที่จังราชากุเวโรตปัสสติยคานังอธิปติมหาราชายสสีสุวปุตตะปิตาสะพระหาวุอินทนานามหาปาราอิทิมตัวมุติม บุรีมาที่สังแตาละทสักเรนะมีรูงของกลัวปะชีม่นีรูปขกลเอุตรังที่สังเจตโรเตมหารสาสมันตาเจตโรที่สตันธรรมนาทักถ์สูงวเดกับเปรัะเทเวเตสังมายามีนูทาสาอาคูวันจันิกาสรัทธามายากุเตนุปิตุุวิภูจตุสห์จะฉนูการมเสียทจาคินูมันทุนี้มันทุจาปานทโอปมันจ่าเทวสุตจ่ามันต่ริบกิจแต่สิยนจากการทัพโจนทัพโรราชาฉน พันธะพาสหาราชุพิโมทนานาอภิกรรมงพิกุนังเสมิติงวันังอัฐาคูนักภาษานาคาเบสาราสหตจักกากัมพาาาระสัตタルาอคูปยศสหายดิพิยามุนาทธจาราธจอาคูนาคาเยสศิสนโนเอราวันุมหานาคูสุกระเขเสมิติงวันังเยนาคาราเชสหาสหารันติทิ่พรท,ท,ทิชาปะคีวิตรชัชกุลไมหายยะสาเิวะตบรรมัชฌปตาจิตาสุปนักอิติเตศนลมัง อภิญญาทานาคาราคาเนมาสีสุปนัตโทเขมังคาสีพุทูตเสนษาหิวใจหิอุปยันตานาคาสุปนาเซลมากงสีพุ้ทังชิตาวัชลรหัเทนะสมุทังอสุราสีตาภาตาโรวัสวัตเสติอิทิมันตุยัสสินุปการะสันชามาหายิสตมาอสุราทารนาเวฆาสาเวปจิติสุจิติจะปะหาลอภโทนัมจิสหัสเศรษฐีปุริปุตระจัตเพเวโรจรมากาสานังหิตวาภลิเสนังหลวงพัทธมุปาคขมุสมยุทธานิปันธันเตพิ่คุณัางแสนไม่จริงไม่นัง อาภูจะเทวาปฏิวีเจติชูวะโยเจทากังมุงบรุณาบรุณาเทวาสุเมเจยะสัสสหเมตตากรนกคยิกาอาภูเทวายะสสิโนทะเสเตทะสาธาขายาสาธเพนะจาวดีโนยิติมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยะสสิโนโมทธาดมะอธิกรรมูภิกขุนังเิมิจริมาังเวีนทูจะเทวาสหาริจะอสมาเจทุเวยัญมาจันทะสุปนิสาเทวาเจธาโมขุปุระคีตาสุริยะสุมนิสาเทวาสุริยะมมขุปุระคีตานะขันิ ปุรคิีตวะอาคูมันทะราลาหกาวสุนังวสุเสตโทสกุปะคราปุรินทัตัวท้าเสตเตท้าสัทธากายาสฟีนัสสัมวานินูอิติมันโตชุติมันโตวันนันโตัวเยสสินุโมธนามะอภิเษกมงพิกุรังเสมติงมาดังอาทาคูสกูสหคูเทวาเจนะมะคีสิขาลิวะอริสกาจะโรชาจะอุมมาบุพานิพาสินโมเดินละสหธรรมมาจะอาจุตาใจเนนชาแกสุรยะลุจิลาอาคูอาคูวัสุวะเนสินุ ทัาเสียเจถ้าสาธากายาสัพเพนะสตะวณีนุลอิท ama, ana, ิมันโตชุติมันโตวานามันโตเยสสินโนโมท้าในมาอธิการมงค์พิคุณังจะมิติมวานังสมานามอาหารมานามนุสสามนุสสุตจะมาคิทูไปคิทาปัทูสิกะอ่าคิดทาปัทูสิกาอาหูอาหูมนุปัทูสิกาอัสังคุหะโยเทวะโยเจโรหิตวาสิโน ปาราคามหาปาราคาอาคูเทวายิสสิโนทะเสเตทะสาาคยาสเพนะจาวนิโรติมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยศสิโนโมทนามะอภิกรรมงพิโกนังเสมาติงมารังสุกาคุลุมหาอุลนาอาคูเวคานัสาสะหะอุทาธาคยาหาป้าโมคาอาคูเทวาวิจักขนาสธรรมตาหาลาคาจามิสกาเจยศสิโนทนายังอาคาประชุนโยโยทิสาภิวิสติทเสเตทะสาาคยาสเพนะจาวนิโรติมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยศสิโนโมทนามะอภิกรรมงพิโกนังเสมาติงเขมิยาดุจ ดุสิตายามากิดทกษจะเจสสิโนทพจารามเสียทาจุตินามาจะอาสวานิมละอติโนอคูอธาคูปริณีเมตเสียเศรากายาสเพ่ตวานิโนอิทีมันตชุตินาตววนมันตยะสสิโนโมทนามาที่กมุพิกุนังส่มิติงวานังสัตตเตวานิกายาสเพนะแต่วานิโนนามันวานีนะอกรชุงงยเจเจสัิสหะปาวุธาเตมขีรังโอคตินามานังสาวัม ท่เคโมคาตารังนาคันจันทังวสิตาติตังสุภามาปนัมตุจาปุตตาอิทธิปุตสหะสันนงสันนงกุมโรติโสจาสุปะข้าวเสมินทิงวันังสหัสสะพามารวกานางมหาพามาพิติตติปุปปะปโนชิติมัญโยพิปังกายโยยะสิีสุขทศเสถาอิสราภูปันเกะมัสสาวาติโนเทสัญจามัสตุอาคาอาริโตุปริวาริโตเตชะเพออภิกันเตสินเทเจวัชพามาเกมาราเสนาอภิเกตภิปัสสากันสายสามัญทียัมอตากัาท่าจต่พันทัฐฐานระคีธาพันธมัจจุะสันนงสมันตาปริา เรียดหากมาววมุจจะหาโกจินังอิติตะอิตธิจะทำมหาเชโนกับาเชนังอภัยเสยเย่ปนิลันตะระมหาจัตสาลังกัตตะระวันะเพราวังยะตาปวุสโกเมีโกธละเยนตุชีวิตชุโกตถาสุปจธาปฏิสังขุทุสยัมวเสดตัณจัสังคังอภิญญยยะว่าวะาขีตมนะจักุมาตระตัมันทิยิสธาสามเกศเสสนีระเตมณีเสนาอภิกันตาเตวิชนญาทาพิกาว เดจจตตปปุรุลุงสุตตะบาภูตสังสารสสนังมีตาและเกหิปะกมุงเนสันลภินเชยงสเปวิสจัตสังขามาพยาธิตายสศสินโมุมันติสหกุเจหิสามกาเตเชเนสุตาเตบุตรสุจุลเจยปกรณ์นโมเมพุทธเตชะสาะัตนัตยัตธรรมมีกาเตชะประสิทธิประสิทธิเทวานนระยะปรเมสุนาสิทธิปามาจะอินทาจะตุโรกาลาคัมปีละกกาสมุทาภูตุงสังฆาจับ สภามะชัยยะปะสิทธิ์ปะปนตุเตชัยยะชัยยะเทละนิเทละนิอุทัติอุทัตีนาทินาทีชัยยะชัยยะข้าควรัะตนนุนณิสัยนิไรใสสินะไม่รุราชราชพุลนราชีชัยยะชัยยะกัมพ,พีนะโสมพีนาคีนทนาคีปีสัจจพูตากาลีชัยยะชัยยะพุนิมิตาราลูกีชัยยะชัยยะสิงขีสุธาธานะมุข,ขาชาชายัชายชยะชัยยะวรุณามุขขสาตาชัยยะชัยยะจำปาทีนา ยำปาทินาคกุละขันทกชัยยะชัยยะคัจฉคุณนาตุรงสุกัลลภูชงสีหาพยาคตีปาชัยยะชัยยะวิรุณะมุขะยาจาริตะชิตะเสนาลีปุูนสุทธินาลดีชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวีชัยยะชัยยะเทนารีเตเลสัทธาสุชัยยะชัยยะชัยยะเทนารีสันตินสัทธาชัยยะชัยยะมังกราฏปัญญาพระวเครชัยยะชัยยะวิรุณายะเคชัยยะชัยยะละกาเสืุระภูชะตไตชา ชัยยะชัยยะพามีนทักษณาชัยยะชัยยะราชาธิราชสาชัยชัยยะชัยยะปัเทวิงสัพพังชัยยะชัยยะอรลลังตาปเจกัพุทธสาวังชัยยะชัยยะมเหิสุรุฮาโลฮารินเทวาชัยยะชัยยะพามันสุรโขชัยยะชัยยะนาโควิรุษห์โกวิรุปโคว์เจนทิมาลวิอินโตเจเวนะเตโยจากูเวโรมาลุโนปิยะอคิปายโยจากุญชุนโหกุมารโรท่าตาลัตโกอัทลัสสัมหาเทวาสิทธิตาภาษาอัทลโยอิสิโนสาวกกาสัพพาชัยยะ รามวฮองดเจ ชยยะธรรมโมจสังโฆจทัสปารชัยยะจัชัยะกัมเอเตนะชยยะเตชินะชัยสุตีปันตุติเอเตนะพุทธเตชินะหงตุเตยยะังคลังชัยุยปิพุทธสัสิริมตอายามรสัจปาปิมตัวปราชโยโอโคสยามพุทธมันเตีปโมทิจายะัตถาภามะนาเมหิสิรูปชัยุยปิพุทธสัตสิริมตอายามรสัจปาปิมตัวปราชโยโอโคสยามพุทธมันเตีปโมทิจาายยตถาอินทคนาเมหิสิรูปชัยโยิพุทธสัตสิลิมตัวอายาม สยโยปผู icana, ้ทธิสศริมตอายมรัสจัปาปีมตัวปราชโยโอโกสยามุทิมนเทีปโมทิตาายยทธานาคขนคาเหสีนวชยโยปีผูทิริมตอายญมรัสจักปาปีมตัวปราชโยโอโกสยามพุติมนเีปโมทิตายทธานาคะคนาเมหสโนุวยโยปุผูทิริมตอญยมรัสจัปปาปิมตัวปราชโยโุโกสยามุทิมันเทีปโมทิตารทยยัทน สภามะคานาเมหสินุทยันโตโพธิยาบุเรศกายนังนันทิวัฒโนเอวังวังมิสยูหงหิสยะจุสยามังคะเลอปาชิตจัปารังเกสีเสปฏิวีปูคะเลอภิเศเกสภะพุทธนาอัคคปตัวปโมทดติสุนักการตังสุมังค์ทัลังสุปะพักตังสุขิตังสุขโนสมุทหุตูจะสุอยถังพามะเจริสุปทักขินังกายากรรมังวาจากรรมังปทักขินังปทักขินังมโนกกรรมังปปริทีเตปทักขินังปทักขินานิกกจาวะนาละพันถเถปทักขินีเตอัถสาระธาสุขิตาินุุหาาพทธศสเ โลค้าสุ่กีตาโหนทะสหสันเทหิทยติพิสุนันตุโหนตุเยเทวะอเซมิงถานิอธิกตาทีขายุกาสะทางโหนตุสุกิตาหนตุสัพธาละขันตุสัพพะสัตะนังละขันตุชินะสาสนังยากาจีปัฏฐานะปัฏฐานะเตสังสัเพปุเรนตุมนุราถาจุตาก,กาเลปวัสสตุวัสังวัสสาวะะหากาโลค้าจุป,ปัฏวาเตสังนิวารเรนตุจะสัพธากายยาสุขังจิตต่สุขังอัหันตุยะถาละหัง บุตรธรรมมัทยามสุตังเอวามีสุตังเอกังสัมยังพักคารวาสัพติยังมิหารติเฉตระวเนอนากะปิปินทิกสะอัลเมตตะทโคพัควาพิคัวมังเตสีพิกาวเตศพระดันเตศีเปพิคัวพักคาวะโสปเจสุสุขะวาอิเตทัเวจะอุปทาวาพิกเวตัตถาขตะรังอนุปทาวาจัตถาขตะรังติตาวาสา ขาตุธรรมะที่จะตาธรรมนิยมะตาสัพเพสังฆานั้นจะเติตาตาทะขาตุอภิสัมพุชติอภิเสมติอภิสัมพุชิตวาภิเสมตวาอจิคติเทเสติปัญจเปติปัสยเปติวิวัติพิภัจจติอุตตเนกโรติสัพเพสังฆานั้นจิติปัฏฐาวาพิเกตาทะข้าตังอนุปัฏฐาวาตถาคาตังทิจาวาสาธุธทม ธาตุธรรมมิจติจตัดธรรมะดิยามตตาสัพเพสังฆาลาทุกขติตัณฑาคาตัวพิสังพุชติพิเสเมศีพิสัพพุชิตวาอภิเสเมศีวาอจิคติเทเสติปัญจเพจิปัญจเพจิวิวัติวิพัชจิอุตานีการุติสัมเพสังฆาลอทุกขาเตอุปทานวะพิขเวตถาคตานังอนุปปทาวะตัณฑาตานังทิจาวาสาตถาตุธรรมมิจติจตัดธรรมะดิยามตตาสัพเพสัมมาอนัสติปัตตัณฑาคาตัวพิสังพุชิ ชาติสติอภิเสเมติอภิสัมพุชิตะวาอภิเสิเมตวะอจิขติเทเสติปัญจเตติปัฏฐาเตติบิวิบัสรติมีภัยชาติอุตนิการุติสัพเพธัมมาอันสัตติอิธัมมาโวจาภะคะวาอจามะนาเอภิภูมภะคะวะตัวปัสสิตังอภินันทุสิตปุจโสรพระเทกรลจารคาถาแปลอจิตังนวากายมิยะอดิ นัปฏิการเคอนักตงังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วไละไว้อะไรและไม่พึงพระวงถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึงเจะจะสติหามปะหปะวิณันตังอปปัตตังตังอนขาตังสิ่งใดเป็นอดีตก็รับไปแล้วสิ่งเป็นอนคตก็ยังไม่มาปัจจุป,ปัันใจโยธามังตัถตาถัพอิปัสติอสังหิรลังอสังขุปังตังวิทามาในรู้หรืเยผู้ใดเห็นทำอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นอย่างแจ่มแจ้มไม่งอนเงินขอนแขนเขาควรพ่อผลอาการเช่นนั้นไว้อาเชวะกิจจะมาตามปังโคัญญามมรังสุว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทําในวันนี้ใครรู้จักความตายแม้พรุ่งนี้แม่ห็นโอสถข้า,ารันเตนนามหาศรีนาห์มาจุฬาเพราะการ,ปรเปลี่ยนแปลงตัวมัจจุราชซึ่งมี่เสียนามากจงไม่มีสําหรับเราเอวาัางมีหันิบานติติงอังโหระตัมตันทิตาตังเวพาเจกรัตตุติสันตุอจิคเตมุนีมุนีผู้สมบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกิดการทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นผู้เป็นอยู่แม้เพียงนาทีเดียวก็นะ่าชมโปรดฉุดธรรมสังเวยครับปัจจะเอกคณะแปลสัง สัพเพสังขารนัจจสงขารคือร <sino S 1> ่างกายจิตใจเระรูปทมนรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เชื่องเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขารทุกการสังขารคือร่างกายจิตใจเระรูปทมนรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกตัวยากก็เกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธรรมานัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่คนถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าส่วนของเราอุทวังชีวิตจางชีวิตเป็นของไม่ย่างย่งงยยนอวสัมมณ อันนี้ตำบางอันเราจะจะพึงตายเป็นแท้มาแล้วประโยน์สารังมีชีวิตต่งชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอดชีวิตตงมีอนิจจัตางชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงแม่นรงมีนิยจังความตายของเราเป็นของเที่ยงว่าแต่คนที่จะสังเวชอายังกายอยู่อจิลัมร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานไอเปแต่วิญญาณนขันปัจจากวิญญาณชูชูอันเขาทิ้งเสียแล้วอาทิตย์เสียสติจากนอนทับปัทวิงสิ่งแผ่นดินกะลิงคะลังอีวะปดุดดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนอันนี้น่ารังท่ประโยชน์ไม่ได้ อนาจารว่าแต่สังขารสังขารทั้งหลายไม่เชื่อมหนว่าอุปทานว่ายันตมีโนมีความเกิดขึ้นแล้มีความเสียไปเส่ิมไปเป็นธรรมดาอุปจิตตาวชาินุชันติเกิดข,ขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังอุปะสมมสุโคความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตามาันติจาสังลารทั้งพวงกำลังตายอยู่บรินสุจะมริสเรที่ตายแล้วและกขลังจะตายอธิบามร,รมิสสามิเราก็จากตายอย่างนั้นเหมือนกันอติเมเอตสังสยโย,ค,สสยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย โดยฉุดเมตตายังกินจีแจงกินจีกุศลังกรรมังสัพเพหิตเห็นตางมุญญังอนุโมทันตัวชนันตัวโพโตเยเทวะเสมิงทานิอธิกตาธีกายุกาสัทธาหุนตุสุขิตาหุนตุวทุกขาปะโมนจันตุมันตายปิตาสุขิตาหุนตุวทุกขาปะโมนจันตุสัพเพอญาติกาสุขิตาหุนตุวทุกขาปะโมนจันตุสัพเพอญาติกาสุขิตาหุนตุวทุกขาปะโมนจันตุสัพเพปิสาสัพเพยะสาสัพเพปิจาสุขิตาหุนตุวทุกขาปะโมนจันตุสัพเพอจิ จารยุปัชยยัสุกิตาหงุนตุทุกขปะปุจันตุสัพเพนักาตาสุกิตาหงุนตุทุกขปะมจันตุสัพเพเทวัสุกิตาหงุนตุทุกขปะมจันตุสัพเพสมาธิลังไสมิจันตุ์วบทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนโมโพธิสัตว์อาคันติมัยญะอิติปะคะวานโมโพธิสัตว์อคันติอาคันติมัยญะอิติปะคะวานโมโพธิสัตว์อาคันติมัยญะอิติปะคะวาบทสวดปฏิทานะคาถายะเทวตาสันติวิหารวัชเนตุเเปู ปุเตฆะเรปพธิฆะเรเตหิงเตหิงตาธรรมะต่ในนะปปมตุปุชิตาสุทิงเกเรนเทระมีหาละมันทะเลเทระจามัจจานะว่าเกิดใจพิกาโวสารามิกาทานะปฏิอุปัสการามาจิตเทสานิขามาติอิสราสัมปานะภูตาสุกิตาปมตุเตจาระภูชาเยปิจาระสัมพวาสังเสทัศนตตาอัตตวุปติกามิญาณิกังธรรมะวารังปิติจเตสัมเพปิทุกัสสากลุนตุสังขยังตาตุจีลังสาตังธรรมูธรรมะตาลเจปุกะลาสังโกโหตุ สัพพโควะอัธยาจิหิตยาจัจ nope ังมีร ja anyway, ักขตุสัจโมสันเพปิฏฐามัจจริณวอุทิงสัมปาปุณียะมัทเเมอริยปเวทิเตปัสนาหุตตุสันเพปิฏฐานิโรพุตตาสเสเลมาธารังปเวชจัตตุการาเทวุปัสสุอุทิปะวิยะสัตตะลังสมิจังเนติเมเทนิมมาใจปิฏฐาจัลจังนิจังรักตตุปุตตะมเอวังทะเมนะราชนูปชังรักขตุสัพพทาบุตรเถทิปตาอุโยชนะคาถาทุกขปตตาเจนิทุกขาปยาปจารเจนิปยา สกปตาจินิโสกาหโตุสเิปิปนิโรเอตะวาจาจะอมิสัพพังมูลยัสสะพรมสัพเทวานุโมทันตุสภะสามปัิิติยาทานังทันตุสัตยาสีรังทันตุสัพทาปรณะพิารณหโตุข้าันตุเทวตาข้าตาบุตตุมงคลคาถาหโตุสพังสุมังคลังรัตุสัพเทวตาสพะคุทานุภาเวนะุนติห์ตุนิรันตรมหโตุสพังสุมังคลังัหตุสัพเทวตาสพะธรรมานุภาเวนะุนติห์ตุนิรันตระมหงหตุสภังสุมังขลังรังหตุรั ัะเพพุทธะปะระปตปเจกัลังยังพังอรหันตอรหันตังตชินนะของพริมิตสบสุวัเพพุทธะปะระปตปเจกัลังยังพลัง อรหันตรัตเจชนะของพันมิตรสบสสัพเพูธาปะลปะจระเจกันัต่ยังพลังอรหันตรัตัดเีนะละของพันมิตเสสวนสพเพุูธาปตาปัจระปเจกันต่ยังพลังอรหันตรัตัเจชนะละของพันมิตเสพเพุูธาปะปัจเจกันัตยังพลังอรหันตรัตัดเจชนะละของพันธมิตรเสบสวนสัพเพุทธาปะละปัจาปเจกันัต่ยังพลังอรหันตระลังตัดเจชนะละของพันธมิตรเสบส่วนสัพเพภูธาปะละป สัพเพกุธาปะระปจาปเจกนันะยังพลังอรหันตระนตเตชิโนะรัของพระิมิสสะปสุสัเพกุธาปะระปจาปเจกนันะยังพลังอรหันตระนตเตชิโนะรัของพระิมิสสะปสุสัเพกุธาปะระปจาปเจกนันะยังพลังอรหันตระนตเตชิโนะรัของพระิมิสสะปสุด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่พระเจ้าได้สวดสัททายมุนแต่ยายพระพุทธมนี้ข้าพเจ้าขอน้อมเก้าอุทิศธรรมบารมพระราโชกุศลเดี๋ยวสำเร็จพระนางเจ้าเศรษฐกิจพระบรมาชินีนาศ อารมณ์รัศดรชนินี้มันติดวงผู้สิริสูรสวรรคารายขอในทรงแห่งมุงกนสนนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แค็งแกร่งปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแรล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงมีสมาอาชีพมันชอบทำกรรมว่าไม่มีอุจจารยากจนขออย่าได้มีแก่พระเจ้าขอให้พระเจ้ามีสมาที่ติดตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเริ่มลงอยู่ในความมีงานตลอดกาลนั้นอีกทั้งขอเทศเวลาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในมุกสนนี้ปวดประสิทธิปรระาพ้อม สูงมนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลที่ปิตยายทอดเสียทยิทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งอุบลรีดได้เจะสร้างขึ้นให้เปลี่ยนด้วยผู้ทำอนุภาพเต็มปอนุภาพและด้วยธรรมนุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ด้วยอันวยให้เป็นศิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการด้วยเทอญ